สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Sribal แม่บ้านตะมุตะมิอากุอากิ คนเดิมมาแล้วนะคะ เพิ่มเติมความสดใสค่ะ ที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่เจอหน้าค่าตากันนานนะคะ วันนี้ Sribal จะไม่ทำกับข้าวนะคะ จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไปตลาดค่ะ จะไปดูร้านหม่าล่านะคะ ที่คนนิยมชมชอบกันว่าอร่อย แถบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆ ไปค้นหา ร้านหม่าล่ากันที่ตลาดว่ามีไหมนะคะ เราจะไปตลาดเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดค่ะ เจอแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แล้วเราก็หากันจนเจอ เฮงเฮง หม่าล่า สิบไม้แถมหนึ่งไม้ นี่ค่ะ Sribal ไปเจอพอดีเลยค่ะ ปักหลักเลยค่ะ ต้องขอถ่ายทำเลยเพราะว่า ไม่เคยเห็น ร้านหม่าล่าอยู่แถบนี้นะคะ วันนี้เจอจริงๆค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่ขายหม่าล่านะคะ แต่วันนี้มาเห็นแล้วว่ามีจริงๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ที่ Sribal ได้ยินมาบอกว่า หม่าล่า ร้านนี้อร่อยมาก Sribal ก็ค้นหาให้พี่ๆเพื่อนๆจนเจอนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม้ละสิบบาทไม่แพงนะคะ สิบบาท ถ้าเรามาทำเอง พี่ๆเพื่อนๆคิดดูสิคะ หลายขั้นตอนมาก แต่มาที่นี่คุณจ่ายสิบบาท คุณได้กินอุ่นๆร้อนๆ น้ำจิ้ม หลากหลาย น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหวานสำหรับเด็ก แล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่าก็มีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ เลือกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นถุงๆอยู่ข้างล่างที่เขาเอาของวางข้างบนคือ ถุงน้ำแข็งนะคะ ตอนแรก Sribal ว่า เอ้า ทำไมเขาเอาวางถุงเขาไม่วางในกระบะหรือว่าวางในถาด ไปจับๆคำๆของเขาดูนะคะ เป็นน้ำแข็งค่ะ เพื่อ คงความสดใหม่ตลอดเวลานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนที่สั่งจอง บางคนมาสั่งจองแล้ว เดี๋ยวขอไปเดินตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเอานะคะ นี่ค่ะ มีน้ำจิ้มหลายอย่าง พี่ๆเพื่อนๆ ชอบแบบไหนจะซื้อให้เด็กเขาก็มีน้ำจิ้มหวานให้ จะเอาเปรี้ยวเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็มีบริการนะคะ มาที่นี่ ได้กินอิ่มนะคะ นี่ค่ะ พนักงานเติมของไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เจ้าของร้านนะคะ เป็นร้านของครอบครัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม่มีลูกจ้าง นี่คือการบริการบริการแบบเอาใจลูกค้านะคะ มาแล้วได้ถูกใจเพราะว่าเจ้าของร้านบริการเองนะคะ การที่เขาจะทำของมาอย่างหนึ่งเอาของมาขายให้พี่ๆเพื่อนๆเอาของมาจำหน่าย ความภูมิใจก็คือ การได้บริการเองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ บริการถูกใจลูกค้าด้วยค่ะ เอาแบบไหนมีแบบไหนอันไหนหมดไปเอามาเติมเพื่อความสดใหม่ตลอดเวลานะคะ ไปที่รอปิ้งย่างอยู่ นั่งข้างๆเขาจะมีม้าหินอ่อนนั่งแต่ Sribal ไม่ได้ถ่ายทำไปนะคะ เพราะว่าเขานั่งรอคิวกันค่ะ แม่ค้าย่างไม่ทันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะใครจะทานแบบไหน หยิบจานแล้วก็เลือกได้เลยนะคะหยิบจานหยิบทานแล้วก็เลือกได้เลยนะคะยื่นให้แม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าบริการทุกท่านเองค่ะ นี่ค่ะนี่ก็อีกเจ้าหนึ่ง บางคนก็สั่งแล้วขอไปจ่ายตลาดก่อนนะคะเดี๋ยวมาเอานะคะถ้านั่งรออาจจะนานนะคะเพราะว่าคิวยาว แม่ค้าเก่งค่ะจำหน้าลูกค้าได้ใครมาก่อนใครมาหลัง ฉะนั้นใครมา ทานหม่าล่าร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆเพื่อนๆการบริการเจ้าของร้านบริการเองค่ะ นี่ค่ะคนเติมของก็เติมไป คนที่เติมของน่ะพ่อนะคะเป็นพ่อเป็นเจ้าของร้านตัวจริงที่ปิ้งย่างอยู่คือลูกสาวนะคะนี่ค่ะ Sribal มาลูกค้าไม่ขาดสายเลยนะคะ Sribal มาตอนเย็นค่ะ เขาจะเติมสินค้าตลอดเลยนะคะคอยเติมสินค้าให้ใหม่สดเสมอนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ผ่านมา ย่านหนามแดงนะคะอย่าลืมแวะนะคะ ร้านหม่าล่า เฮงเฮงหม่าล่านะคะสิบไม้แถมหนึ่งไม้ ท่านชอบแบบไหนจะทานแบบไหน สั่งได้เลยนะคะ สั่งเจ้าของร้านได้เลยเพราะว่าเจ้าของร้านมาบริการเองค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ทำกันไม่ได้หยุดมือเลยนะคะ Sribal ไปยืนถ่ายทำ Sribal บอกว่า ขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมคะเพราะว่ามีคนไปพูดหลายคนแล้วว่ามีร้านหม่าล่าขายที่นี่ วันนี้ก็เลยอขอมาถ่ายทำก็เลยมาดูให้เห็นด้วยตาค่ะเพราะว่ามีคนชมว่าร้านอร่อยมาก มาถึงก็เจอจริงๆค่ะลูกค้าไม่ขาดสายนะคะ ไม่ได้หยุดมือเลยค่ะ ขายได้ตลอดเลยนะคะ มีการรอคิวยาวนั่งมอเตอร์ไซค์รอนั่งม้าหินอ่อนรอ เพราะว่าต้องเว้นระยะห่างกันนะคะ นี่ค่ะ ใครอยากทานหม่าล่าร้อนๆ น้ำจิ้มอร่อยๆ มีให้เลือกหลายรส มาแถวตลาดหนามแดงได้เลยนะคะ หน้าโลตัสนะคะ โลตัสเอ็กเพรส ที่หนามแดงนะคะ นี่มีตั้งขายทุกวันนะคะ ตอนเย็นนะคะ จัดร้านตั้งแต่สามโมงขึ้นไปนะคะ มาแล้วท่านจะได้ทานของอร่อยร้อนๆด้วยนะคะ เป็นยังไงมั่งคะพี่ๆเพื่อนๆ วิดีโอนี้ถูกใจพี่ๆเพื่อนๆไหมคะ ที่ Sribal ไปหามาให้ หากันจนเจอค่ะ ไม่ยอมค่ะ ต้องหากันจนเจอ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมมากเลยนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้นำสิ่งดีๆมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆต่อไปนะคะ วันนี้ทานหม่าล่ากันให้อิ่มอร่อยกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนร้านเฮงเฮงหม่าล่าด้วยนะคะ ไม้ละสิบบาท Sribal ภูมิใจที่ได้นำเสนอนะคะ เจ้าของร้านก็เต็มใจให้ Sribal ถ่ายทำ ขอบคุณเจ้าของร้านและก็ลูกๆมากเลยนะคะ ที่ให้ Sribal ทำการถ่ายทำค่ะ ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆไหมคะ แล้วเราก็หากันจนเจอค่ะพี่ๆเพื่อนๆถ้าหากเพื่อน เพื่อนใหม่ที่มาเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ดูแล Sribal Sribal เป็นอย่างดีนะคะ ต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตาม Sribal ด้วย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีพลามัยสมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ